นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอะระหัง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  สัมมาอารหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอารรหังสัมมาอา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 รหัง สัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอาระหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอาระหังสัมมาอาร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 หัง สัมมาอาระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอารหังสัม the มา antis, อารหัง sweating. สัมมาอารหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอาหังบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอาหังสุขิตโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังมินทุขโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอัพยาปัโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหางอานมีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ใจสุขีอัตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้คนจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแทนเมตตาให้สัตพ์ัระสสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอะเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัาช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบามเปลียนเปียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขีอัตานังปาริหารันตุจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดขอแผ่บุญอุทิศส,ส่วนกุศลน,นี้ให้แด่ครูบาอาจารย์เทวดาสัมมาทิฏฐิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า เจ้ากรรมในเวรที่ส่งผลอยู่ในขณะน,นี้ขอให้เพื่อนๆกระนามิทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้โปรดประทานพรให้ทุกคนเป็นเศรษฐีมั่งมีโชคลาภพบปาฏิหาริย์ในชีวิตเป็นอัศจรรย์ด้วยเถิดนะคะสาธุ